สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับภาษาเกาหลี TV นะคะ ในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องพูดเหมือนคนเกาหลีเวลาช้อปปิ้ง ช่วงแรกนะคะ ในคลิปนี้ก็จะอธิบายว่าแต่ละประโยคใช้ในสถานการณ์ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยคแรกค่ะ เป็นประโยคว่า แถวนี้มีร้านไก่ทอดไหมคะ 이 근처에 치킨집 있어요? 이 근처에 치킨집 있어요? 이 근처 ก็คือแถวนี้ 치킨집 ก็คือร้านไก่ทอด 있어요 ก็คือมีไหมคะนะคะ ก็จะเป็นการถามว่า ถ้าเราอยากกินไก่ทอด แล้วเราก็อยากรู้ว่าร้านไก่ทอดอยู่ไหน แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แล้วเราไม่อยากไปไกลๆ เราก็อาจจะถามคนข้างๆว่า 이 근처에 치킨집 있어요? แถวนี้มีร้านไก่ทอดไหมคะ อย่างนี้นะคะ อันข้างล่างค่ะ เป็นร้านปลอดภาษีอยู่ชั้นไหนคะ 면세점은 몇 층이에요? อันนี้ก็เราก็อยากรู้เราก็ถามค่ะว่าร้านปลอดภาษีอยู่ไหน โลเต้ดิวตี้ฟรีอะไรอย่างนี้มันอยู่ไหนหรอ แล้วมันอยู่ชั้นไหนล่ะ อย่างนี้นะคะ ประโยคต่อมาก็คือ ทางเข้าอยู่ไหนคะ 입구는 어디예요? 입구 แปลว่าทางเข้านะคะ เวลาเราเจอห้างและ แต่เราไม่รู้ว่าทางเข้าอยู่ไหน มันมีแต่กำแพงทั้งหมดไปเลย แล้วก็สงสัยว่าประตูอยู่ไหนอะ ทางเข้าอยู่ไหนอะ เราก็อาจจะถามคนที่ผ่านได้ว่า 입구는 어디예요? อย่างนี้นะคะ อันข้างล่างก็เป็นอันที่สลับตรงข้ามกับอันข้างบนนะคะ เป็นทางออกคือที่ไหนคะ 출구는 어디예요? อันนี้ก็เวลาเราเข้าห้างแล้วแต่ไม่รู้ว่าทางออกอยู่ไหน เราก็ถามเขาได้ว่า 출구는 어디예요? อย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะเป็น <coughs> รองเท้าผ้าใบซื้อที่ไหนคะ 운동화는 어디서 사요? เรามาห้างเพราะอยากซื้อรองเท้าผ้าใบแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ชั้นไหน มันต้องซื้อที่ไหน เราก็ถามได้ค่ะ 운동화는 어디서 사요? 운동화 ก็คือรองเท้าผ้าใบ 어디서 ก็คือที่ไหน 사요 ก็คือซื้อนะคะ อันข้างล่างค่ะ ห้องน้ำอยู่ไหนหรอคะ 화장실은 어디 있어요? เราปวดฉี่หรือว่าปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ เราก็อยากเข้าห้องน้ำมากๆ เราก็ถามได้ค่ะว่า 화장실은 어디 있어요? 화장실 ก็คือห้องน้ำนะคะ 어디 있어요 ก็คืออยู่ไหน อย่างนี้ค่ะ ประโยคต่อไปก็คือ อันที่ขายดีที่สุดคืออันไหนคะ 가장 인기 있는 건 어느 거예요? 가장ก็คือที่สุด 인기 있는 건ก็คือมีคนซื้อเยอะ มีคนหาเยอะ เป็นที่นิยมที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ 어느 거예요 คืออันไหนคะนะคะ อันนี้ก็อาจจะถามเวลาเราเข้าช็อปแล้วมันเป็นช็อปแบบขายพวกจิวเวลรี่ แล้วเราก็อยากรู้ว่าอันไหนขายดีสุดอะเราก็อยากลองเห็นว่ามันสวยหรือเปล่า ถ้าถูกใจเราก็จะซื้ออย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นร้านไหนก็ได้ค่ะ ร้านที่ขายพวกของสวยๆอะค่ะ ที่แบบมีคนไปเยอะ เราก็จะถามคำถามนี้ได้นะคะ อันข้างล่างค่ะเป็นขอดูอันนู้นหน่อยค่ะ저것 좀 보여주세요 อันนี้ก็อาจจะอยู่ในตู้หรือว่าของนั้นอาจจะแบบเขียนไว้ว่าห้ามจับอะไรอย่างนี้ เราก็อยากให้พนักงานให้เราดูนะคะ เราก็บอกได้ว่า저것 좀 보여주세요 저거ก็คืออันโน้นอันนั้นอันโน้น 좀ก็คือหน่อย 보여주세요ให้ดูหน่อยอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นประโยคลองใส่อันนี้ได้ไหมคะ이거 입어봐도 돼요อันนี้ก็จะเป็นเราเข้าร้านเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อแล้ว รู้สึกว่าตัวนี้ถูกใจ แล้วเราก็อยากลองใส่ แต่ไม่รู้ว่ามันใส่ได้หรือเปล่า แบบเราลองใส่ได้ไหม ไม่รู้ว่าแบบเขาอาจจะห้ามให้เราใส่ก็ได้ เราต้องถามเขาว่า이거 입어봐도 돼요? 이거ก็คืออันนี้ 입어봐도 입มาจากคำว่า입다ที่แปลว่าใส่เสื้อนะคะ 입어봐도 돼요? 돼요ก็คือได้ไหม อย่างนี้นะคะ อันข้างล่างค่ะเป็นขอดูอันอื่นหน่อยค่ะ 다른 것 좀 보여주세요. 다른 거ก็คืออันอื่น 좀ก็คือหน่อย 보여주세요ก็คือให้ดูหน่อย อย่างนี้นะคะ อันนี้อย่างเช่นเราถูกใจกับกระเป๋านี้ แต่พอเห็นแล้วแบบก็อยากดูอันอื่นบ้าง เราก็อาจจะถามเขาว่า หรือว่าแบบบอกให้เขาขอดูอันอื่นหน่อยได้ไหมคะ อย่างนี้นะคะ เราก็ใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปก็คือประโยคฝั่งนี้คือของเข้าใหม่เหรอคะ이쪽이 신상이에요? อาจจะเป็นร้านเสื้อนะคะ 이쪽แปลว่าฝั่งนี้ 신상ก็คือของเข้าใหม่ 이에요ก็คือเป็นหรือคือนะคะ ฝั่งนี้คือของเข้าใหม่เหรอคะ แบบเราเข้าร้านเสื้อผ้านั้นทุกอาทิตย์แล้วเราเห็นของที่ไม่เคยเห็นมาแต่ละอาทิตย์ เราก็อาจจะถามเขาเอ้ยฝั่งนี้คือของเข้าใหม่หรอ นี่นะคะ อันข้างล่างค่ะ มีตัวอย่างไหมคะ 샘플 있어요? คำว่า 샘플 있어요 ตัวนี้จะใช้เวลาเข้าร้านเครื่องสำอางนะคะ แบบ พวกมาร์กหน้าหรือว่าแบบสินค้าทดลองอะค่ะ แต่เกาหลีจะเรียกว่าเป็นตัวอย่างนะคะ ในไทยอาจจะเรียกว่าแบบ สินค้าทดลอง มีสินค้าให้ทดลองไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แบบเขาจะชอบถามคำถามแบบนั้นมากกว่าคำถามว่ามีตัวอย่างไหมคะ แต่ที่เกาหลีเขาจะชอบถามคำถามแบบนี้นะคะ 샘플 있어요 มีตัวอย่างไหมคะ 샘플 ก็คือตัวอย่างนะคะ มาจากคำว่า sample ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ต่อมาคือ เดี๋ยวมาอีกครั้งหน้านะคะ 다음에 다시 올게요. 다음에 ก็คือครั้งหน้า 다시 ก็คือมาอีก อีกครั้งอย่างนี้นะคะ 올게요 ก็คือมา เดี๋ยวมานะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เวลาออกจากร้าน แล้วเราก็อยากมาที่นี่อีกจริงๆ เพราะว่าร้านนี้ดีเราอยากจะมาอุดหนุนจริงๆ เราก็พูดกับแม่ค้าว่า 다음에 다시 올게요. เดี๋ยวมาอีกครั้งครั้งหน้านะคะ อันข้างล่างค่ะเป็น 어서 오세요. 무엇을 찾으세요? อันนี้เป็นการยินดีต้อนรับของ พนักงานในร้านนะคะ เขาอาจจะยินดีต้อนรับ แบบยินดีต้อนรับค่ะ ต้องการอะไรเหรอคะ 어서 오세요 ก็คือยินดีต้อนรับค่ะ 어서 ก็คือมาเลยมาเลย 오세요 ก็คือมานะคะ ก็รวมกันได้แบบ มาเลยค่ะอย่างนี้นะคะ ก็จะแปลออกมาได้ว่ายินดีต้อนรับค่ะอย่างนี้นะคะ 무엇을 찾으세요? 무엇 ก็คืออะไร 찾으세요 찾มาจากคำว่า찾다 찾다แปลว่าหานะคะกำลังหา อะไรอยู่หรอคะ ถ้าแปลตรงตัวก็คือ มาเลยค่ะกำลังหาอะไรอยู่หรอคะ อย่างนี้นะคะ แต่พนักงานก็จะพูดว่ายินดีต้อนรับค่ะต้องการอะไรหรอคะ 어서 오세요. 무엇을 찾으세요? อย่างนี้นะคะ ต่อไปก็คือประโยคว่าใครใช้หรอคะ 누가 쓰실 거예요? อันนี้พนักงานจะถามเราค่ะ เวลาเราซื้ออะไรที่ ไม่น่าเหมาะกับเราหรือว่า เขาแค่อยากรู้ว่า อันนี้เราจะซื้อไปให้ใครอย่างเช่น เวลาซื้อแหวน ซื้อกำไลอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาก็อาจจะถามว่า เอ้ยจะซื้อให้ใครหรอ เขาอาจจะแนะนำของที่ดีกว่าหรือของที่เหมาะกว่าในวัยคนที่เราจะให้นะคะ แล้วก็จะตอบเขาว่า จะให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ 생일 선물 주려고요. เราก็อาจจะบอกประเด็นที่ว่าแบบเราซื้ออันนี้เอาไปให้เป็นของขวัญวันเกิด ถ้าพนักงานฟังคำนี้แล้ว พนักงานก็อาจจะบอกว่า เอ้ยตัวนี้เนี่ย มันไม่เหมาะกับของขวัญนะ ตัวนู้นน่ะ เป็นของขวัญที่ดีมากกว่า อย่างเช่นแบบตัวนี้ขายดีมากกว่าอย่างนี้ค่ะ ก็อาจจะมีการแนะนำได้นะคะ ไม่มีอันอื่นหรอคะ 다른 건 없어요? 다른 แปลว่าอันอื่น อันที่แตกต่างกับอันนี้ 건 ก็คือของสิ่งอันนี้อย่างนี้นะคะ 없어요 ก็คือไม่มีหรอ ไม่มีอันอื่นหรอคะ เราอาจจะบอกให้พนักงานเฮ้ยขอแนวนี้ได้ไหม แล้วแบบพนักงานเอามาให้สัก 2-3 ชิ้น แล้วเราก็ดูแล้วมันไม่ใช่แนวนี้ ไม่มีอันอื่นหรอคะ อย่างนี้เราก็ถามคำถามนี้ได้นะคะ อันข้างล่างค่ะเป็นต้องการสีอะไรหรอคะ อันนี้พนักงานอาจจะถามเรานะคะ ว่าแบบต้องการสีอะไรกับสินค้านี้ เพราะว่าเราหยิบดูสินค้าที่โทนแดงๆค่ะ แดงก่ำหรือว่าแดงไบรท์ๆก็ได้ แต่เราก็กำลังเลือกดูสินค้าที่เป็นสีแดงอย่างเดียว แล้วพนักงานก็อาจจะบอกว่าต้องการสีอะไรหรอ เราก็จะบอกว่าแดงแบบนี้ได้ไหม เขาก็อาจจะเอาสินค้านั้นมาให้เราดูนะคะ ต่อไปก็คือไม่มีไซส์อื่นหรอคะ 다른 치수는 없어요? 다른 ก็คืออันอื่น อันที่แตกต่างกับอันนี้ 치수 ก็คือไซส์นะคะ 없어요 ไม่มีหรอ แล้วก็ถามเขานะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่เข้าใส่แล้วไม่เข้า หรือว่าใส่แล้วมันเล็กเกินไป หรือว่าใส่แล้วมันใหญ่เกินไป เราก็ถามเขาได้ว่า เอ้ย อันนี้มีไซส์อื่นไหม อย่างนี้นะคะ อันข้างล่างค่ะเป็น มีอันที่คล้ายกับอันนี้ไหมคะ 이거랑 비슷한 거 있어요? อันนี้เราก็อาจจะถามเวลาเราเห็นสินค้านั้นแล้ว เฮ้ย มันถูกใจเราแต่แบบเราอยากได้อันที่ใกล้เคียงที่สุดกับที่เราคิด แต่อันนี้มันขาดสัก 2% กับสิ่งที่เราคิด เราก็อาจจะถามเขาว่า เอ้ย แบบเนี้ยมีอีกอันนึงไหม แบบนี้เลยอะแบบมีอีกแบบไหม มีอันอื่นไหม เราก็ถามคำถามนี้ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นมีสีแดงไหมคะ 빨간색 있어요? เวลาเราดูเสื้อค่ะ รู้สึกว่ามันมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน แต่ไม่มีสีแดง แต่เราอยากได้สีแดง ก็เลยถามพนักงานว่า อันนี้มีสีแดงไหมคะ 빨간색 있어요? อย่างนี้นะคะ 빨간색แปลว่าสีแดงอะค่ะ 있어요 ก็จะเป็นมีไหม อันข้างล่างค่ะเป็นไม่มีสีอื่นหรอคะ 다른 색깔 없어요? แบบอันเนี้ยมันถูกใจเรามากๆ แบบกระโปรงหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างลายในที่นี้เราถูกใจมากๆ แต่สีมันไม่ถูกใจเรา เราก็อาจจะถามเขาไอ้ที่โชว์อันเนี้ยมันไม่ถูกใจเราเลย มีสีอื่นไหม แล้วก็อาจจะถามคำถามนี้ได้นะคะ 다른 แปลว่าอื่น 색깔 ก็คือสีนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือซื้อแยกกันได้ไหมคะ 따로 살 수 있어요? 따로 ก็คือแยกกัน 살 มาจากคำว่า 사다 ที่แปลว่าซื้อนะคะ 수 있어요 ได้ไหมคะ สามารถทำอย่างนั้นได้ไหม อย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะถามเวลา มีของมีสินค้าใดสินค้าหนึ่งมันถูกใจเรามาก เราอยากจะซื้อ แต่พอจะซื้อเนี่ย พนักงานบอกว่า เอ้ย อันนี้อ่ะเป็นเซตกับอันนี้นะ อย่างงู้นอย่างนี้มันก็ต้องเป็นเซตอะค่ะ แบบมันไม่ใช่ของที่ขายเดี่ยวๆเลย มันจะขายเป็นเซตถึงจะให้ของนี้มาให้ แต่เราถูกใจกับของนั้นมากๆ แล้วก็อาจจะถามพนักงานได้ว่า เราซื้อแยกกันได้ไหมอะเราอยากได้แค่ตัวเนี้ย เราไม่อยากได้อันที่เป็นเซตอยู่อะขายเปล่าอย่างนี้นะคะ 따로 살 수 있어요? ซื้อแยกกันได้ไหมคะ อันข้างล่างค่ะเป็นลดหน่อยค่ะ 좀 깎아주세요 อันนี้ก็เป็นการบอกเขาว่าแบบลดหน่อยอย่างนี้นะคะ 좀 깎아주세요 อย่างนี้นะคะ 깎다 แปลว่าลดราคานะคะ ต่อมาก็คือประโยค อันนี้เท่าไหร่คะ 이건 얼마예요? 이건 ก็คืออันนี้ 얼마예요 ก็คือเท่าไหร่คะ ราคาเท่าไหร่ แล้วก็อยากรู้ราคาแล้วก็ถามได้ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ อันข้างล่างค่ะเป็นลดกี่เปอร์เซ็นต์คะ 몇 퍼센트 할인해요? 몇 ก็คือกี่ 퍼센트 ก็คือเปอร์เซ็นต์ 할인해요 ลดนะคะ ลดราคานั่นเองค่ะ ก็อันนี้จะใช้เวลาอยากรู้ว่า เอ้ย รู้สึกว่าอันนี้ลดราคา มันมีแท็กเขียนว่าจากราคานี้ไปเป็นราคานี้ แต่ไม่ได้เขียนว่ามันลดกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถามพนักงานได้ค่ะว่า 몇 퍼센트 할인해요? ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะ ลดราคาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ 세일 언제부터예요? อันนี้ถามได้เวลา อาจจะเป็นสถานการณ์ที่หน้าร้านมีป้ายเขียนว่าลดราคา แล้วเราก็เข้าไปแต่เขายังไม่ลดค่ะ มันไม่มีป้ายราคา บอกว่าแบบมันลดกี่เปอร์เซ็นต์ มันลดอย่างงู้นอย่างนี้ จากราคานี้ไปราคานี้ แล้วก็ เอ๊ะ สงสัยค่ะ รู้สึกว่ามันไม่ลดเลยค่ะ ก็เลยถามพนักงานว่า เอ้ย ลดเปล่า แล้วเขาบอกไม่ลดค่ะ อ้าว แล้วที่หน้าร้านคืออะไรอ่ะ อ๋อ จะลดในอีกไม่กี่วันผ่านไปค่ะ อ๋อ เราก็อาจจะถามว่า อ๋อ จะมาวันนั้นไหม เซล언제부터예요? เซลตั้งแต่เมื่อไหร่ ลดราคาตั้งแต่เมื่อไหร่ เราก็ถามได้นะคะ อันข้างล่างค่ะเป็นตั้งแต่เสาร์นี้ค่ะ 이번 주 토요일부터예요 อันนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบของพนักงานที่เราถามไปนะคะ 이번 주 ก็คืออาทิตย์นี้ 토요일 ก็คือวันเสาร์ 부터해요 부터 ก็คือตั้งแต่ 해요 ก็คือทำนะคะ ทำการลดราคาตั้งแต่เสาร์นี้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเป็นอันนี้ราคาที่ลดแล้วหรอคะ 이거 할인한 가격이에요? 이거ก็คืออันนี้ 할인한 ลดแล้ว สิ่งที่มันลดแล้ว ลดราคาแล้ว 가격ก็คือราคา 이에요 อันนี้เราอาจจะถามเวลาเราดูแท็กราคา ป้ายหน้าเขาบอกว่าลด 30% แต่รู้สึกว่ามันก็ยังคงแพงอยู่ดี เอ๊ะ อันนี้ราคาที่ลดแล้วหรอ เราก็ถามเขาได้ค่ะว่า 이거 할인한 가격이에요? อย่างนี้นะคะ เขาก็อาจจะตอบมาว่า เอ้ย อันนั้นอะในแท็กนั้นอะยังไม่ลด หรือว่าเขาก็อาจจะตอบว่า ใช่ใช่ใช่ อันนั้นคือราคาที่ลดแล้ว อย่างนี้นะคะ อันข้างล่างค่ะเป็นแพงจังค่ะ 좀 비싼데요? อันนี้ก็แค่พูดเฉยๆนะคะ แบบแพงนี่ แพงจัง อย่างนี้นะคะ 좀ก็คือหน่อย 비싸 비싼มาจากคำว่า 비싸다ที่แปลว่าแพงนะคะ ประโยคเกือบสุดท้ายค่ะเป็นลดได้ไหมคะ 할인돼요? ก็คือลดราคาได้ไหม อันนี้อาจจะเป็นการพูดว่าแบบมันลดได้หรือเปล่า ไม่ใช่เชิงที่เราไปแพลตินัมแล้วเขาขายเสื้อ 300 แล้วเราก็บอกเขาว่า เอ้ย ขอเป็น 250 ได้เปล่า ลดได้ไหม มันไม่ใช่แนวนี้ค่ะ อันนี้ใช้คำว่า ฮาริน ฮาริน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราอาจจะมีคูปองที่ลดได้ หรือว่ามีบัตรสมาชิกที่ลดได้ หรือว่าเขาเขียนไปหน้าว่าเสื้อเหล่านี้ลด แต่เสื้อเหล่านี้ไม่ลดนะ แล้วอยากรู้ว่าเสื้อที่เราซื้อเนี่ยมันอยู่ในเสื้อที่ลดหรือไม่ลด เราจะถามในเชิงแบบนั้นนะคะ 할인돼요 ลดได้ไหม อย่างนี้นะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ ทั้งหมด 50,000 วอนค่ะ อันนี้อาจจะเป็นพนักงานแคชเชียร์บอกนะคะ 모두 5만 원입니다. 모두ก็คือทั้งหมด 5만ก็คือ 50,000 วอนก็คือสกุลเงินเกาหลีนะคะ 입니다ก็คือเป็น เราจะได้ไม่งงนะคะ เวลาพนักงานพูดว่าทั้งหมด 50,000 วอนค่ะ เราก็จะจ่ายตังค์ได้ 모두 5만 원입니다 นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็เปิดกิ่ง และฝากกดติดตามในเพจภาษาเกาหลีทีวี และใน IG ไทยโคเรียนทีวีค่ะ ขอบคุณค่ะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ